บนช่อง Revenge Valorant ได้โพสต์คลิปลือความสามารถของ Clove ดังนี้ 1. Ruse smoke ติดเหลี่ยม จากปกติที่ smoke ของ controller ทั่วๆไป จะเป็นแค่กลุ่มควันธรรมดาธรรมดา แต่ smoke ของ Clove จะเหลี่ยมกว่าชาวบ้าน ตรงที่หากศัตรูผ่านเข้าไปใน smoke ของ Clove ก็จะได้ยินเสียงปืนหลอกๆ พร้อมกับเสียงรบกวนอื่นๆด้วย โดยสกิล Ruse จะมีวิธีการเซตด้วยการปาออกไปแบบเดียวกับวิธีปา smoke ของ Jett จึงดูเหมือนว่า วิธีการใช้ Ruse ก็ดูเหมือนจะเป็นการใช้เพื่อบุกเข้าทำ site เลย ไม่ได้เป็นการเซตรอเหมือน controller ตัวอื่นๆ 2. Meddle ulti Killjoy ย่อส่วน อันนี้ส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ โดยสกิล Meddle จะส่งผลให้สามารถ Disable หรือว่ายับยั้งศัตรู ซึ่งถ้าหากเป็นตามภาพจริง ก็จะส่งผลทำให้ติดสถานะทำอะไรไม่ได้ คล้ายๆกับโดน ulti ของ Killjoy หรือว่าโดน Thrash ของ Gekko ซึ่งมันก็ดูโกงเอามากๆสำหรับท่าปกติที่ไม่ใช่ ulti จึงคิดว่าน่าจะเป็นแค่การทำให้ติดสถานะบางอย่าง คล้ายๆกับโดน Nova Pulse ของ Astra หรือ Reckoning ของ Harbor ไม่ก็เป็นการยับยั้งสกิลแบบท่า Zero Point ของ KAY/O มากกว่า 3. Pick Me Up เอาตัวเองไปหาข่าว อันนี้ค่อนข้างถูกใจสายเอาตัวไปหม่งเพื่อหาข่าวให้เพื่อน โดย Clove จะวางกระเป๋าไว้ด้านหลัง จากนั้นก็จะเอาตัวเองวิ่งไปหาข่าว ตรงนี้ก็ดูค่อนข้างคล้ายๆกับท่า Run It Back ของ Phoenix แต่ว่าถ้าหากโดน damage สะกิดแม้เพียงนิดเดียว ตัวก็จะหายทันที แล้วเราก็ต้องรอให้เพื่อนในทีมมาชุบเราจากจุดที่วางกระเป๋า ส่วนตัวคิดว่าสกิลนี้ก็ค่อนข้าง balance อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดจะใช้ก็ต้องให้เพื่อนเสียเวลาชุบกลับขึ้นมาด้วย อาจใช้ได้แค่ตอนเริ่มเกม หรือว่าตอนที่ทีมมีจำนวนคนเยอะกว่า แต่ก็ต้องรอดูด้วยว่า ตอนที่ Clove ใช้ท่านี้ออกไปหาข่าว จะสามารถยิงได้ด้วยไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะยิงได้ เพราะถ้าเกิดสามารถยิงได้ด้วย ก็จะกลายเป็นว่าคล้ายๆกับท่า Run It Back ซึ่งก็จะทำให้ท่า Pick Me Up โกงเอามากๆ อย่างไรก็ตาม ท่านี้ก็จะทำให้ Clove กลายเป็น controller ที่สามารถหาข่าวได้ด้วย ส่วนในด้านของ ulti Flight Path ยังไม่มีข้อมูลว่าจะออกมาในลักษณะไหน ทั้งหมดนี้ยังเป็นแค่เพียงการลือจากการนำข้อมูลในไฟล์เกมเซิร์ฟ PBE 8.05 มารวมกับไฟล์คำพูดต่างๆ ถ้าหากอยากจะรู้ว่าตัวจริงของ Clove จะเป็นยังไง ก็ต้องรอดูในคืนวันอาทิตย์ที่ 14 นี้ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของรายการ VCT 2024 Master Madrid ที่จะมีโชว์แมตช์ของ Clove ด้วย อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปเขาลือว่าใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย